วันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปู่ย่าหลาน สามชีวิต จะใช้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี วาย ดี Dolphin เดินทางออกจากจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ปราสาทหินพนมรุ้ง เติมไฟจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นมาที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร การเติมรอบนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ใช้เวลาไป สามสิบ นาที หลังจากที่เติมพลังให้กับพาหนะเรียบร้อย นำทางโดยสิริ
อีกหนึ่งร้อยเมตร ตอนปลายถนน เลี้ยวซ้ายไปยังสองร้อยสิบแปด
ครับจะฟังสิริเหมือนเดิมนะครับ
อย่าให้พาไปทางลัดอีกล่ะ ถ้าพาไปทางลัดนี่ไม่เอาแล้วนะ
พาไปทางที่สะดวกราบรื่นหน่อยนะ
เลี้ยวซ้ายไปยังสองร้อยสิบแปด
ครับผม
เดินทางต่อไปบนสองร้อยสิบแปด
ครับเราจะตรงไปที่นางรองนะครับใช้ถนนหมายเลขสองหนึ่งแปด
บุรีรัมย์เป็นแชมป์กี่สมัยแล้วอะ
พอดีปู่ไม่ได้ติดตามเรื่องฟุตบอลหรอก
มันมันเป็นแชมป์สิบเจ็ดแล้ว
ครับผม
อันดับที่สิบเจ็ดแล้ว
อืมอืมเก่งมาก โตขึ้นก็เอาสักตำแหน่งหนึ่งนะศูนย์หน้าเลยนะ ทะลวงยิงอย่างเดียวฝันเอาไว้ก่อนละลูกโตขึ้นแล้วก็ไปสร้างฝันให้มันสำเร็จ ถนนโล่งๆก็ใช้ Adaptive Cruise Control ครับสบายๆนะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบ เข้าสู่เขตเทศบาลเมืองนางรองโอ้เป็นเทศบาลเมืองเลยเหรอ แยกไฟแดงตรงนี้เราก็ออกซ้ายไปครับ
เอาบุรีรัมย์ศรีสะเกษเหรอ
บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่ทางแยกตะโกเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับขอบคุณครับสิริ เลี้ยวขวาที่ตรงนี้นะครับเรียกว่าแยกตะโกครับมีโรงเรียนวันครู สองพันห้าร้อยหนึ่ง อยู่ตรงนี้ด้วย นี่ครับแปดกิโลเมตรถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่ตั้งของปราสาทหินพนมรุ้ง อุทยานพนมรุ้งอีกหกกิโลเมตร เลี้ยวซ้ายออกเส้นนี้ครับ
ขับต่อไปอีกหกกิโลเมตร
วันนี้วันสุดท้ายของเดือนมีนา
ครับสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมเก่งมากครับคุณน้ำมนต์ ด้านซ้ายมือเป็นที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ สถานีตำรวจด้วยครับ โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ ก็ขึ้นเขาพนมรุ้งก่อนนะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับจากนั้นก็จะลงไปที่เมืองต่ำ เป็นเขาครับตอนนี้
เหมือนว่าง
บี วาย ดี ของเราจะพิชิตภูเขาพนมรุ้งนะครับ ไป
ใช้เกียร์ต่ำ
เออพอดีเราไม่มีเกียร์ไงลูก เราไม่มีเกียร์แล้วก็ค่อยๆคลานขึ้นไป โอ้ชันพอสมควรครับตรงนี้ครับ สู้สู้สู้อู้ โอ้ ไม่ธรรมดาชันชัน การข้างหน้ามาจากชัยนาท พนมรุ้งสองกิโลเมตรเมืองต่ำอีกเก้ากิโลเมตร ชันเหมือนกันครับตรงนี้เลี้ยวหักศอกขึ้นมา
อุ้ยอันนี้ยิ่งชัน
มีทั้งลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะครับ นี่ถึงแล้ว ปราสาทพนมรุ้ง
มันปิด
เลี้ยวขวาไปนี่ไง
ทางนั้นไปอะไร
ไปสถานีรายงานนะ ทะลุออกไปที่อำเภอประโคนชัยได้นะครับมีจุดชมวิวด้วย
ทะเลหมอกอยู่ทางนั้น เราขึ้นบนชั้นดาดฟ้ายัง
ยัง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 ไป โน่นละสูงสุดก็คือปราสาทพนมรุ้งนั่นแหละปราสาทพนมรุ้งอีกหนึ่งกิโลเมตรมองจากมุมนี้เห็นแล้วนะครับโน่น เห็นไหม
เห็น
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเข้าตรงนี้นะครับ หลังจากชำระค่าเข้าชมแล้วก็ขับรถเข้ามานะครับซึ่งด้านนี้เป็นด้านหลังจะไม่ต้องเดินไกล อ้อมขึ้นด้านหลังแล้วครับ ถ้าเข้าลานจอดข้างหน้าก็ต้องเดินขึ้นมาตามบันไดประมาณสามร้อยเมตรครับ จ่ายค่ารถกับค่าผู้เข้าชมที่อายุยังไม่ถึงหกสิบ หนึ่งคนเด็กเล็กไม่ต้องจ่ายครับ
ห้าสิบบาทแล้วก็คนเนี่ยก็ยี่สิบบาท
เป็นเจ็ดสิบบาทนะครับ เดินทางขึ้นมาถึงที่จอดรถบริเวณด้านหลังของปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับเราจะเดินขึ้นไปด้านหลังแล้วก็จะอ้อมไปด้านหน้า ไปชมกันครับ อ้อมขึ้นมาด้านหลังก็จะใกล้หน่อยนะครับ มองเห็นตัวปราสาทแล้วไป นี่คือด้านหลัง
อลังการมาก
ครับผม เป็นสิบห้าช่องประตู ทิศตะวันออกตะวันตกซึ่งเกิดอัศจรรย์พระอาทิตย์จะส่องแสงลอดช่องประตูทั้งสิบห้าประตูนี้ เราดูทัศนียภาพโดยรอบก่อนนะครับนี่คือถ่ายจากด้านหลังเข้าไป นี่คือถ่ายจากทิศตะวันตกครับ ตั้งอยู่บนยอดภูเขาพนมรุ้งซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นภูเขาไฟระเบิดแล้วก็เย็นตัวลงแล้ว ดูรอบๆบริเวณนะ ตรงนี้คือทางด้านทิศตะวันออกนะครับซึ่งในช่วงวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะมีปรากฏการณ์พระอาทิตย์ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง สิบห้า ประตู ซึ่งเป็นปรากฏการณ์อัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งของปราสาทหินพนมรุ้งแห่งนี้ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลืออีก สามสี่ วันก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญนั้น ทางขึ้นมานะครับ เดินมาอีกประมาณ สามร้อย เมตรครับก็จะมาถึงตรงนี้ นี่ก็จะขึ้นมาถึงบริเวณด้านหน้าของปราสาทหินพนมรุ้ง นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะพอสมควรนะครับวันนี้
ฝั่งนี้คือประเทศไทยฝั่งนู้นคือกัมพูชานะครับความพิเศษก็คือแหล่งที่ตัดหินทรายสีชมพูเนี่ยมาจากในส่วนเทือกเขาพนมดงรักโดยส่วนใหญ่นะอยู่ในท้องที่ถ้าเป็นของปราสาทพนมรุ้งเองเนี่ยจะเห็นภาพอยู่ในท้องที่นะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในส่วนของเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยจะมีความสำคัญเรื่องหินทรายสีชมพูหินทรายสีชมพูเนี่ยเกิดขึ้นจากไหนครับเป็นการทับถมของทรายเนาะเพราะในอดีตแถวนี้บริเวณส่วนใหญ่ก็จะเป็นทะเลที่ท่านเห็นภาพนะครับทำไมเกี่ยวข้องกับทะเลก็เห็นเรื่องของเกลือสินเธาว์ต่างๆนั่นเองทีนี้แน่นอนครับหินทรายสีชมพูเนี่ยก็จะมีความพิเศษเรื่องของการเจาะรูเข้าไปที่หินสังเกตนะครับหินเนี่ยที่จะเป็นฐานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี่รูที่ท่านเห็นภาพนะครับสี่รูเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นฐานเป็นหินก้อนใหญ่หน่อยนะครับผมนะส่วนเป็นผนังเนี่ยก็จะเป็นสองรูและในส่วนด้านบนก็จะเป็นหนึ่งรูหมายความว่าหินก้อนเล็กด้านบนขนาดกลางอยู่บริเวณผนังอาคารนะและโครงสร้างฐานเนี่ยก็จะเป็นสี่รูเป็นก้อนใหญ่เป็นลักษณะนี้นะครับและหินต่างๆเหล่านี้มาจากทางเทือกเขาพนมดงรักเนี่ยมายังไงอะ ในอดีตเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่าเรื่องของชุมชนมีความสำคัญเรื่องของการสร้างปราสาทก็คือชาวสวยหรือชาวกุยครับ เพราะชาวสวยหรือชาวกุยเนี่ยเขาจะมีเชือกวิเศษก็คือเชือกประกำเชือกนี้ทำจากหนังควายนะครับไปตากแห้งแล้วก็มาทำเป็นเส้นเป็นเชือกวิเศษในการจับช้างป่าได้เพราะฉะนั้นเมื่อจับช้างป่าได้ชักลากหินมาได้ทีนี้ชักลากหินในอดีตเนี่ยชักลากจากเทือกเขาพนมรุ้งรักมาถึงบริเวณที่สร้างปราสาทเลยไหมไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนป่ารกชักก็เลยต้องชักลากหินแล้วก็มาลงแพ เพื่อที่จะถ่อแพมาตามลำธารเล็กๆเข้ามาถึงบริเวณจุดที่รวมหินและหลังจากนั้นค่อยเจาะรูเข้าไปที่หินและก็ชักลากมาบริเวณที่จะสร้างปราสาทนะครับผมจะให้เห็นภาพลักษณะนี้นะก็คือภาพรวมในการตัดหินนะครับเสร็จแล้วก็นะใช้ช้างเนี่ยชักลากหินมาลงตามแพและหลังจากนั้นเจาะรูและก็ใช้ช้างเนี่ยชักลากมาเหมือนเดิมทีนี้การเจาะรูและใช้ช้างชักลากเนี่ยเป็นยังไงเจาะรูเข้าไปที่หินอันนี้ไว้เป็นสี่สี่รูใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยจะเป็นแปดรูก็คือฝั่งเนี้ยสี่ฝั่งตรงข้ามอีกสี่และหลังจากนั้นก็นำหนังหนังช้างหนังวัวหรือหนังกระบือเนี่ยใส่เข้าไปในรูแล้วก็ตัดไม้เนื้อแข็งเนี่ยปักลงไปหลังจากนั้นก็ต้มน้ำเดือดๆก็เทราดเข้าไปที่นะบริเวณหินอันนี้เนี่ยหนังสัตว์ก็พองตัวเสร็จแล้วไม้จะแน่นพอไม้แน่นเสร็จแล้วก็เอาเชือกวิเศษนี่แหละนะครับเชือกประกำเนี่ยไปพันหินอีกทีนะครับไปพันรอบหินนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ไปคล้องกับช้าง แล้วก็ชักลากขึ้นมาในส่วนของพื้นที่อย่างเช่นเขาพนมรุ้งหรือบริเวณปราสาทหลังเล็กหลังน้อยนั่นเองนะครับนี่ความสำคัญของรูที่หินก็หนึ่งก็แน่นอนครับพอมาถึงนะครับถ้าเป็นขนาดใหญ่แน่นอนบริหารจัดการเรื่องความเป็นในส่วนของฐานอาคารทีนี้พอแบ่งได้ครึ่งหนึ่งก็เอาในส่วนของการใช้เนี่ยมนุษย์หรือว่าใช้คนเนี่ยในการยกโดยใช้นั่งร้านไม้ไผ่ในอดีตเพราะนี้ไม้ไผ่เนี่ยมีความสำคัญอยู่โดยรอบนี้นะครับแน่นอนปลูกกันไม่ให้ในส่วนของปราสาทเนี่ยพังหรือพื้นที่ฐานพังและตัดไม้ไผ่เหล่านี้มาทำเป็นนั่งร้านและก็ช่วยกันยกเอาไปวาง ทีนี้การยกไปวางเนี่ยไม่ได้ได้หินปุ๊บเนี่ยนะครับยกไปเลยไม่ครับเพราะเขาต้องใช้วัสดุในการสกัดหินเพราะวัสดุเหล่านั้นเราเรียกว่าเหล็กครับเพราะอุตสาหกรรมเหล็กแต่ก่อนเนี่ยนะมีความสำคัญและรุ่งเรืองตั้งแต่ สองพัน กว่าปีได้เป็นยุคเหล็กนะครับเหล็กเหล่านี้มาจากไหนเหล็กเหล่านี้ก็ถลุงศิลาแลงนั่นแหละนะผ่านความร้อนเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นเหล็กเหลวนะก็มาเทลงบล็อกนะอยากได้หน้าตาเป็นแบบไหนก็นะบริหารจัดการเป็นลักษณะบล็อกแบบนั้นนะเสร็จแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของนะใช้ใน ชุมชนก็อาจจะเป็นเรื่องของการล่าสัตว์ด้วยนะมีการปาดนะเป็นลักษณะของนะทำเป็นมีดเป็นอะไรที่ปาดได้ลักษณะนี้นะครับและหลังจากนั้นก็จะมีความสำคัญในเรื่องของการเชื่อมหินเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาจะเชื่อมหินยังไงนะครับเนี่ยทำไมต้องเชื่อมหินเพราะหินเนี่ยที่เป็นฐานอ่ะเขาอยากให้ฐานเนี่ยมันแข็งแรง ก็เลยต้องเจาะนะรูเข้าไปที่หินอาจจะเป็นหินสองก้อนสี่ก้อนหรือว่าสามก้อนนะครับลักษณะเป็นรูปตัว I รูปตัว L บ้างนะรูปตัว Z บ้างแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำบล็อกแล้วก็เทเหล็กเหลวมาทำให้เหล็กเนี่ยพอเย็นตัวปุ๊บเอามาใส่ในนะช่องที่เป็นที่เป็นการเจาะหินเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบริเวณด้านหน้าบริเวณด้านนู้นนะครับท่านจะเห็นเรื่องของการเจาะหินตะกั่วหลังเต่าเป็นการนูนไปลักษณะนี้เพราะอะไรครับ เป็นลักษณะของการชี้จุดว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้ามีตะกั่วหลังเต่าหรือจะเป็นพื้นที่นูนๆตรงนี้อย่ามาอยู่ใกล้ๆมันอันตรายเพราะมันเป็นมุมของฐานของอาคารต่างๆนะจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับเห็นไหมฮะแต่ก่อนก็เทตะกั่วหลังเต่าทับเข้าไปที่เหล็กอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอน
อืม
อันนี้ซีเมนต์ใหม่ที่เราบริหารจัดการใหม่เพราะว่าเพื่อความแข็งแรงนะครับต่างๆเหล่านี้มีความพิเศษยังไงกับกัมพูชาครับเพราะในอดีตเนี่ยเหล่านี้จะเป็นเส้นทางสำคัญในการทำบุญของกษัตริย์ที่ดูแลในส่วนของเมืองพระนครเข้ามาสู่พื้นที่บริเวณนี้และเป็นเส้นทางเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยนะฮะจากกัมพูชาเนี่ยมีทะเลสาบเนาะมีโตเลสาบนะครับนะมีปลามากก็ทำเป็นปลาแห้งและบรรทุกเกวียนเนี่ยมาเรื่อยๆตามเส้นทางเนี้ยนะครับจากในส่วนเมืองพระนครขึ้นสู่พิมายเป็นหนึ่งนะเส้นทางสำคัญในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นการแลกเปลี่ยนสินค้าอ่าในส่วนบ้านกรวดก็แลกภาชนะดินเผาบริเวณนี้เรื่องของเหล็กต่างๆและไปถึงพิมายก็แลกเกลือเกลือมากนะ
ออกมาถึงข้างหน้าแล้วได้รับข้อมูลความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการสร้างปราสาทเขาพนมรุ้ง เราก็จะเข้าไปชมข้างในกันครับ ช่องประตูตรงนี้มี สิบห้า ช่องประตู ตั้งแต่ด้านหน้าทะลุไปถึงด้านหลัง เราเข้าไปชมกันครับ เข้ามาข้างในแล้วครับ อัศจรรย์ <laughs> อัศจรรย์มนุษย์โบราณก่อสร้างได้ไง ก้อนหินมีแต่ขนาดใหญ่เลย ตรงนี้ครับที่เป็นทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ ห้ามเข้าครับ แล้วก็ส่องเข้าไป ให้เข้าก็อ้อมมาด้านข้าง
Krishna Krishna Om Krishna Om Krishna Jainam Varvamil Tadasam Kevalam.
โอ้ตรงนี้อับ โอ้ กลิ่นอับ มืด เรียนถามว่า ทุกปีนี่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ตรงตรงทุกวัน
ไม่เพี้ยนเลย
ไม่เพี้ยน
ผมคิดว่าจะมาดูพรุ่งนี้
ไม่คือเขาจะมีวงรอบของเขาตายตัวเลย
ไม่ไม่เลย อ๋อ
แต่ถามว่าพระอาทิตย์
ครับ
ขึ้นทุกวันไหมขึ้นฮะ
ขึ้น
ขึ้นทุกวันแล้วตกทุกวันแต่มันไม่ตรง
เออ ครับครับอันนี้คือแน่นอน
เป๊ะฮะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
มัน
ครับผม
เมื่อ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอาทิตย์ตกวันที่ห้าถึงเจ็ดมีนา
ที่ตรงนี้คือแผ่นจารึกของปราสาทพนมรุ้งนะครับมีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ตรงนี้เป็นแผนผังปราสาทพนมรุ้ง ตอนนี้เดินชมรอบๆแล้วก็เข้าไปดูภายในเรียบร้อยแล้วนะครับจะเดินทางกลับกันพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เขาพนมรุ้งถ่ายจากฝั่งอำเภอประโคนชัยขึ้นไป